สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ คันนี้เป็น MITSUBISHI XPANDER นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดชุด projector Bi-LED Super Laser T-REX นะครับกำลังไฟอยู่ที่ 80 วัตต์นะครับ พร้อมขอบวงแหวน LED นะครับ 7D คริสตัลนะครับ เปิดไฟหรี่นะครับ ครับ เปิดไฟหรี่มาได้แล้ว ครับ พร้อมด้วยไม้ตาสีแดงนะครับ สตาร์ทรถนะครับ นี่ครับ พร้อม daylight นะครับ เปิดฉุกเฉินนะครับ ฉุกเฉินครับ นี่ครับ ส่วนจะเป็นไฟเลี้ยววิ่ง turn running นะครับ ปิดฉุกเฉินครับ เปิดไฟต่ำหน่อยครับ สูงนะครับ โปรเจคเตอร์ทางรัฐเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะครับเรามาดูแสงหน้าตัวรถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ นอกตัวรถและในตัวรถสว่างไม่แตกต่างกันเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ เปิดฉุกเฉินนะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ